สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้มาพบกับรายการทุบข่าวกับดิฉัน นางสาวดาวน้อยผ่อนสบาย ทางช่องคลอด วันนี้ดิฉันจะมารายงานสถานการณ์ที่ร้อนแรงในตอนนี้ทุกช่องสื่อ สถานการณ์ในตอนนี้ท่านผู้ชมท่านใดที่มีอาการกระสับกระส่าย หรือมีความต้องการที่อยากจะออกรถป้ายแดง สบายกระเป๋า สบายดอกเบี้ย สบายเงินดาวน์ท่านผู้ชมต้องมาที่โชว์รูมฟอร์ดสมุทรสาคร เพื่อที่จะรับวัคซีน สอง เข็ม เข็มแรกเป็นวัคซีนดาวเพียง สามหมื่นห้าพัน บาท ผ่อนเริ่มต้นเพียง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน เอ็กซ์ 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 วัคซีนเข็มที่สอง ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หกสิบ งวด และเรายังแถมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งของแต่งอุปกรณ์มาตรฐานครบ พร้อมการบริการอย่างดีเยี่ยมหลังการขาย ขณะนี้มาถึงเวลาของโฆษณาแล้ว ดิฉันนางสาวดาวน้อยผ่อนสบาย ขอพักช่วงโฆษณาสักครู่ และเดี๋ยวเราจะมาพบกันใหม่ในช่วงหน้านะคะ ค่ะ มาพบกันช่วงที่สองนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่ต้องการทดลองขับหรือต้องการปรึกษาในเรื่องของการออกรถ แต่ท่านไม่สะดวกที่จะออกจากบ้าน โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ สาม สี่ แปด สาม สี่ สี่ สอง แปด เก้า นะคะ หรือว่าทักแชทมาทางเพจ ฟอร์ด สมุทรสาคร หรือ Ford Pro Hot by ที เอ็กซ์ ก็ได้นะคะ ทางเราจะมีทางแอดมินคอยบริการท่านลูกค้าอยู่ และถ้าท่านใดที่ไม่สะดวกจากบ้าน เราจะมีบริการถึงหน้าบ้านท่านนะคะ อย่าลืมติดต่อมาหาเราโชว์รูมฟอร์ดสมุทรสาคร ยินดีให้บริการทุกท่านค่ะสำหรับวันนี้นางสาวดาวน้อยผ่อนสบายกับรายการทุบหม้อข่าว ทางช่องคลอดต้องขอลาท่านผู้ชมไปก่อนมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ